สวัสดีค่ะพี่ขาวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่วันนี้มีพระดีๆเด็ดๆพระบ้านได้มาเยอะมากเลยค่ะพี่ได้มาถึงก็มาอัดคลิปให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชากันนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้เป็นพระปิดตานะคะ พี่ปิดตาที่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะด้านหลังจะมียันนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาปิดตาองค์นี้นะคะ พี่นะคะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อย นะคะพี่ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พระปิดตาค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงโบเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะพี่ค่ะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะเหรียญเก่าๆโบราณอย่างนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ พี่เหรียญหลวงปู่ทวดจับขอบอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเนียมนะคะ พี่หลวงพ่อเนียมค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่หลวงพ่อเนียมขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่อันนี้จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยเหรียญนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้เป็นพระพรหมค่ะพี่ อันนี้จะเป็นพระพรหมหลวงปู่ดูสามห่วงอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ พระพรหมหลวงปู่ดูสามห่วงอย่างนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ เป็นพิมพ์สองหน้านะคะ พี่เหรียญเก่าโบราณพิมพ์สองหน้านี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนนี้จะเป็นกิ่งหลวงปู่หมุนนะคะ พี่กิ่งหลวงปู่หมุนนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ กิ่งหลวงปู่หมุนนี่นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาพระกิ่งหลวงปู่หมุนค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อค่ะ พี่ขารูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่รูปหล่อโบราณเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขารูปหล่อโบราณค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ หลวงพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่จะมีรอยจานนะคะ พี่เดี๋ยวหลวงพ่อเดิมนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเดี๋ยวหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเอ่ยแป๊บนึงอ่านก่อน ไม่ทราบค่ะพี่นะคะได้มาสภาพนี้ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเหรียญนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญกรอบโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะรูปหล่อโบราณค่ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อพระใสค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพระใสองค์นี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อพระใสองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะพี่เหรียญเจ้าสัวนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเหรียญเจ้าสัวมีรอยจานนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ อ่าอันนี้เป็นผ้าปิดตานะคะพี่เป็นปิดตาข้างล่างเหมือนเป็นเชือกถักค่ะพี่อันนี้ได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตานี้ข้างล่างเป็นเชือกถักอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะ หนูได้มาสภาพอย่างนี้นะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้ค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่วันนี้นะคะพี่ได้พระดีๆมานะคะพี่ขา ไอเราก็วุ่นวายว้าวุ่นเสียเหลือเกินค่ะพี่ขาว้าวุ่นที่ต้องมาขายให้ลูกค้านะคะพี่ขานะคะ <laughs> อันนี้นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเพชรนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาพระแต่ละองค์ราคาจะไม่เหมือนกันนะคะพี่ขานะคะแต่ละองค์ราคาจะไม่เท่ากันนะคะพี่ขาพี่ๆสนใจองค์ไหนยังไงถ้าภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะพี่ขาหรือถ้าจดไม่ทันเขาจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกขอโทษค่ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาปู่เอี่ยมค่ะพี่ขาปิดตาปู่เอี่ยมนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาปู่เอี่ยมอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นปิดตาชีโบค่ะพี่ขาปิดตาชีโบนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาชีโบนี่ค่ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพระปิดตาชีโบค่ะส่วนอันนี้เจ้าของบอกว่าเป็นของหลวงปู่เอี่ยมอะค่ะพี่อันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่กลมๆนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นเดี๋ยวหลวงหลวงพ่อไปค่ะพี่ขาเป็นรูปไข่นะคะพี่เดี๋ยวหลวงพ่อไปเป็นรูปไข่นี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเดี๋ยวหลวงพ่อไปนะคะพี่เป็นรูปไข่ค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมไหมคะพี่หรือว่าไม่ใช่ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เหรียญเก่าโบราณค่ะ ส่วนอันนี้เป็นภาพหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ เป็นภาพหลวงพ่อกลวยด้านหลังจะมีตะกรุดสามดอก อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ ภาพหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขาด้านหลังจะมีตะกรุดอยู่สามดอก อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ อันนี้หนูได้มาสภาพนี้ค่ะ พี่หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่ หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขา ถ้าเกิดพี่สนใจยังไง add ไลน์ได้ค่ะ พี่ขาขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขาหนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ ส่วนอันนี้เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นของหลวงปู่โต๊ะเปิดยังไงเนาะ เนี่ย จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่อ๋อนี่ตีลังกาแล้วได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาเดี๋ยวหนูจะให้ดูเป็นองค์ๆนะคะ พี่เดี๋ยวหนูจะให้ดูเป็นองค์ๆนะคะ พี่ขากล่องนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ พี่ พี่ซื้อกล่องนี้ไปพี่ก็คุ้มแล้วค่ะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทพี่ได้ตั้งสามองค์นึงค่ะพี่นะคะเนี่ยค่ะหนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ อันนี้หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะหนูได้มาสภาพนี้เลยค่ะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาอันนี้หนึ่งองค์ อันนี้องค์ที่สองนะคะ พี่นะคะ เนี่ยค่ะ จะมีตอกนี้ด้วยค่ะ พี่จะมีตอกโค้ดอยู่ใต้ฐานนะคะ พี่นะคะ ตามภาพนะคะ พี่ขาหนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่กล่องนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่ นะคะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่หงค่ะพี่เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นของหลวงปู่หงพร้อมกล่องอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ได้มาพร้อมกล่องอย่างนี้นะคะ พี่ขาด้านในก็จะเป็นภาพอย่างนี้เลยค่ะ พี่ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่ กล่องนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ จะมีตะกรุดมีพระหน้าปกนะคะ พี่ นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขานะคะ หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาหลวงปู่หงค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขา อันนี้เป็นขุนแผนค่ะพี่ ขุนแผนนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ ขุนแผนวัดบ้านกลางนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขา อันนี้เป็นมีดนะคะพี่ อันนี้เป็นมีดพร้อมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขา อันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะพี่ ด้ามนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะมีทั้งรูปหล่อมีทั้งมีดแล้วก็มีทั้งผ้ายันนะคะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาขอไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะพี่ชุดนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นมีดด้ามปากกาค่ะพี่ขาเป็นด้ามไม้นะคะพี่เป็นด้ามไม้พร้อมยันหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ด้ามนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาพี่มีรอยจานนะคะพี่พี่ดูค่ะค่ะพี่ดูความเก่านะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาเดี๋ยวเปิดให้ดู นะคะพี่สภาพหมู <laughs> เต็มมือแม่เลยดูดิหนู <laughs> เนี่ยค่ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาพี่ดูความเก่านะคะพี่ถ้าดูแล้วไม่ชัดยังไง add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะด้ามนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาแปดร้อยบาทนะคะพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะมีดหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาได้มาพร้อมถุงอย่างนี้นะคะพี่นะคะหลวงพ่อทาบค่ะพี่ขาวัดนกอะไรเนี่ย วัดกระบกขึ้นพึ่งอะไรเนี่ย
วัดกระบกขึ้นผึ้ง
เออเนี่ยได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะหนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะ นะคะเดี๋ยวแกะให้ดูข้างในนะคะพี่ อ๋อ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ นะคะพี่ นะคะพี่ดูกันนะคะหนูเองก็ดูไม่เป็นค่ะพี่หนูได้มาสภาพนี้ค่ะพี่นะคะอันนี้ค่ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขามีทั้งพระหนึ่งองค์แล้วก็มีเหรียญเหรอ มีเหรียญแล้วก็มีอะไรเนี่ย สีผึ้ง แล้วก็มีเหรียญอย่างนี้ค่ะพี่ แล้วก็มีเหรียญอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะ เป็นเหรียญบาทอย่างนี้ค่ะพี่นะคะหนูก็ไม่รู้ว่าของใครนะคะพี่นะคะมีเหรียญอย่างนี้นะคะพี่ขามีเหรียญอย่างนี้ค่ะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะแล้วก็มีสีผึ้งอย่างนี้ค่ะพี่นะคะสีผึ้งสีเขียวกับจีค่ะพี่ขาสีเขียวเหนียวซับค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ชุดนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะหกร้อยบาทได้สามองค์นะคะพี่ขาหลวงพ่อทาบค่ะพี่ขาหลวงพ่อทาบค่ะพี่สีผึ้งสีเขียวนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้ได้มาเป็นร่นอย่างนี้เลยค่ะพี่เป็นของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่เป็นของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะเนี่ยค่ะเป็นของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่ดูความเก่าค่ะพี่นะคะมีรอยร้าวแตกจากพี่ขานะคะหนูได้มาแบบนี้นะคะพี่ขานะคะพี่ดูความเก่าของอันนี้ค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกพร้อมสายอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกอันนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่เป็นสายคาดเอวเป็นสายคาดเอวหนูถามคุณลุงคุณลุงบอกว่าเป็นของหลวงปู่สุขแต่หนูเองอ่ะหนูดูไม่เป็นหรอกค่ะพี่นะคะจะมีตะกรุดหนึ่งดอก อ่ะสองดอก อ่ะสามดอกสามดอกสายคาดเอวยาวค่ะพี่ยาวอยู่ค่ะพี่ขานะคะยาวอยู่ค่ะพี่ยาวอยู่นะคะพี่ขานะคะอีกฝั่งนึงก็จะเป็นอย่างนี้ไม่รู้ว่าเขาใส่ไปอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไงน่าจะใส่อย่างนี้แหละค่ะพี่นะคะหนูว่าคนสมัยก่อนเขาน่าจะใส่อย่างนี้แหละค่ะพี่นะคะ นะคะ อันนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทค่ะพี่สายคาดเอวหลวงพ่อหลวงปู่สุขใช่หลวงปู่สุขหรือเปล่าไม่รู้หนูไม่แน่ใจถ้าหนูพูดไปก็ขอโทษนะนะคะพี่ขาบางทีหนูว่า คือเขาบอกมาอย่างนี้ค่ะพี่หนูก็เอาต้องเอามาพูดอย่างนี้ค่ะพี่หรือว่าไม่ทราบที่ก็ได้ไอ้ตรงกลางเนี้ยค่ะพี่ตรงกลางนี้จะเป็นดอกคู่นะคะพี่ตรงกลางนี้จะเป็นดอกคู่เอ้าใช่ปะ ไม่ใช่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 ดอกคู่ไม่ใช่ดอกคู่เนี่ยค่ะ ดอกเดียวนี่แหละ นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะคะพี่สายคาดเอวนี้นะคะพี่ขาสายคาดเอวนี้หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรแต่คุณลุงเขาบอกว่าเจ้าของเขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่สุขค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะคะพี่สายคาดเอวนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทค่ะพี่เก้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมด้ามใหญ่นะคะพี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมด้ามใหญ่ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่มีดหลวงพ่อเดิมด้ามใหญ่นี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่ตรงปลายจะมีตะกรุดสามดอก นะคะ ตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่สามดอกค่ะพี่ขานะคะมีตะกรุดอยู่สามดอกนะคะพี่ส่วน เนี่ยค่ะ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่ด้ามนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่ขาเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่เดี๋ยวมาดูมีดด้ามอื่นต่อนะคะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นมีดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่มีดด้ามนี้นะคะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะพี่นะคะดูสภาพความเก่าของมีดนะคะพี่ขานะคะมีดหมอชาตรีวัดท่าซุงค่ะพี่ขาวัดท่าซุงนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ด้ามนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขามีดหมอหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะส่วนนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์หาหนูได้นะคะพี่ขาโอเคนะคะพี่ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ